สวัสดีครับพี่น้อง ก็ได้เขียนเสร็จแล้วนะครับ อีกหนึ่งช่อง นี่ไม่ใช่โทนสีใกล้กันนะ สามช่อง โทนสีให้อยู่ในโทนเดียวกัน ไม่น่าเชื่อว่า คนที่ไม่เคยฝึกแบบผมไม่เคยฝึกเลยนะครับ ไม่เคยเขียนแบบนี้ด้วย ในชีวิต แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วครับ ที่เขียนได้ แต่ก่อนก็ทำงาน แต่เกี่ยวกับแต่การปั้นนะ ไม่เคยคิดว่าจะมาเขียนแนวนี้ ก็ว่าครับ ยุคแบบนี้ ถ้าเราทำอะไรได้ เราก็ต้องทำนะ เพื่อความอยู่รอด ถึงมันจะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะ เราก็ต้องทำไปก่อน พยายามให้เต็มที่ที่สุด เท่าที่สติปัญญาจะทำได้นะ ฝากไว้เท่านี้ครับ